เดี๋ยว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 วี
เราจะรอดใช่ไหม ผมขอท้าคุณ
เป็นอะไรจ๊ะ
ถ้าคุณกินเมนูนี้แล้วคุณปิดปากได้ คุณเก่ง ตอนนี้น้าวีจะไป บรรลุแล้ว
ทุกคนครับตอนนี้เรากำลังจะพาน้องวีไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งนะครับผมชื่อร้านว่าเทพเจ้าเพอร์ซิอุสตำนานก๋วยเตี๋ยวบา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 นะซึ่งชื่อยาวมากเราไปดูกันว่าพอน้องวีมาถึงแล้วเนี่ยน้องวีจะรู้สึกไงบอกก่อนว่าน้องวีชอบกินเผ็ดอยู่แล้วแต่ว่ามาดูกันว่าน้องวีจะกินเผ็ดแค่ไหนก่อนที่น้องวีจะมาเนี่ยฝากเพื่อนๆนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง 411PLAY ของเรานะครับผมเดี๋ยวรอน้องวีมาแล้วเดี๋ยวเราไปร้านพร้อมกันครับ นี่น้องวีมาแล้วครับผู้ที่กินเผ็ดของเราในวันนี้
สวัสดีครับผมนาวีนะครับวันนี้น้องชายชวนมาให้ลองร้านนี้ฮะเดี๋ยวมาลองกันดูว่ามันเผ็ดระดับไหนแล้วเรากินไหวหรือเปล่าจะบอกเลยตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวเลยตอนนี้ต้องดูว่า
เฮ้ย
เราจะมาไหวที่นี่หรือเปล่าก็ต้องมาลองดูครับเขาบอกเผ็ดพริกเขาเผ็ดที่สุดในโลกนะเดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่าไปครับมาการเดินทางมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวง่ายครับแค่มาตรงทาวน์อินทาวน์นะตรงช่วงสามแยกถ้าที่จอดรถไม่มีเนี่ยสามารถมาจอดฝั่งโลตัสได้นะแต่ก็อาจจะมีค่าจอดรถนิดหน่อยตามนี้ครับเดี๋ยวเราข้ามถนนกันเดี๋ยวใจเย็นๆนะ
เขาไอ้นี่ด้วยนะแบบเปลี่ยนได้ด้วย
เปลี่ยนรูปได้เปลี่ยนรูปได้ตามอารมณ์เพราะฉะนั้นใครอยากจะรู้ประวัติของเทพเจ้าชื่อของร้านนี้นะมาอ่านเอาเองแล้วกัน ตั้งใจอ่านตั้งนานก็เป็นหนึ่งในกิมมิคของพี่ จริงๆอยากมาลองหลายทีแล้วเพราะว่าจริงๆนี้ก็อยู่ใกล้ๆออฟฟิศเราเองสำหรับ rate ราคาตัวนี้นะก็จะอยู่ที่ 499 บาทนะก็ถือว่าคุ้มเพราะว่าเป็นเนื้อวากิวแล้วก็พริกไอ้ Carolina Reaper เนี่ยแพงมากนะทุกคนสำหรับคนที่อยากมาลองแล้วก็มาทดลองความสามารถลิ้นตัวเองว่ารับรสชาติเผ็ดร้อนได้ขนาดไหนนาวีก็ยังไม่มั่นใจเพราะว่า Carolina Reaper ปกติก็เคยกินแบบ แต่ก็ไม่เคยกินเยอะนะก็ต้องรอดูว่าอันนี้มันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องกินเมนูอื่นเพื่อลองท้องไปก่อน ตอนนี้เรามีเมนูที่เป็นเมนู signature แต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่ตัว top นะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองก่อนเพราะว่าอันนี้เป็นเมนูเขาเรียกสำหรับคนที่ ยังไม่อยากจะกินเผ็ดนะข้าวหน้าเนื้อตุ๋นไม่ดูมาดูใกล้ๆนี่เนื้อตุ๋น เนื้อไม่ได้ชิ้นเล็กๆนะจ๊ะทุกคนชิ้นเบลเลอร์เลยนะมันเนื้ออย่างนี้นะครับเนื้อตุ๋นนะเมนูที่2ครับอันนี้เกาเหลา เนื้อวากิวอันนี้เป็นความเผ็ดระดับ
ระดับหนึ่ง
หนึ่งนี่เป็นแค่ระดับหนึ่งนะฮะส่วนตัว top ของเราที่เป็นตัวเมดูซ่าเนี่ยอยู่ที่ความเผ็ดระดับ10ดูน้ำทุกคนเนี่ยดูความข้นของน้ำเนี่ยเห็นไหมอันนี้เป็นเนื้อวากิวนะครับ ส่วนอีก3เมนูนี้เป็นเมนูของว่างทานเล่นนะครับก็จะเป็นอันนี้จะเป็นลูกชิ้นหมูกินคู่กับน้ำจิ้มที่เป็นนี่ชอบน้ำจิ้มมากเลยอะน้ำจิ้มไม่ใช่แบบน้ำจิ้มแบบปกตินะมันเป็นน้ำจิ้มแบบ
มะขามเหรอครับ
เหมือนเป็นน้ำจิ้มมะขามอันนี้เป็นปลาระเบิดก็จะเป็นลูกชิ้นปลาที่ทอดกรอบๆกินกับน้ำจิ้มแบบเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเรากินระดับเบสิกก่อนที่จะไปเริ่มที่ระดับ10เลย ไปครับ เนื้อนุ่มมากเลยอ่ะกลิ่นเนื้อหอมตีขึ้นจมูกเลย เมนูนี้ถ้าใครกินข้าวนะควรจะสั่งครับ ฉ่ำๆเลยแน่
อันนี้เขาบอกเผ็ดระดับหนึ่ง เผ็ดไหมครับ
ถ้าอันนี้ระดับ1ระดับ10เราน่าจะสู้ไหวนะ
อืม วิ่งแสงออกตัว
นุ่มมากเลยอ่ะ คนที่ไม่กินเผ็ดนะกันระดับหนึ่งคุณกินได้ไม่มี
<laughs> พี่มุกจะกินได้ทั้งนั้น
กินได้ไม่มีความเผ็ดเลย
อ๋อ
เมนูถัดไปเดี๋ยวเรามาลองเป็นเกี๊ยวกันครับบอกก่อนเราชอบกินเกี๊ยวมากเวลากินเกี๊ยวนะเราจะมีรสชาติแล้วเราจะทำให้เราคิดถึงตอนเราเรียนอยู่อนุบาลทุกทีเลยขออนุญาตใช้มือนะครับ ฟังมาเสียงก็รู้แล้วลูกชิ้นปลาระเบิดก็คือเป็นลูกชิ้นลับบี้ที่หั่นครึ่งแล้วก็ทอดบนน้ำมันร้อนๆนะครับ ด้านนอกมันกรอบแต่ด้านในมันนุ่มแล้วก็ไม่อมน้ำมันที่นี่เขาเก่งเรื่องการทอดมากนะอันนี้เป็นอีกเมนูนึงทานเล่นที่คุณควรจะต้องสั่งแล้วก็กินกับพริกทอดนะ เนื้อเด้งมากเลยไม่มีแป้ง
อืม
นะครับทุกคนตอนนี้เรากินครบทุกเมนูตรงนี้แล้วนะเดี๋ยวเราจะไปลองเมนูที่เด็ดที่สุดของร้านนี้ซึ่งเป็นเผ็ดที่สุดด้วยซึ่งแน่นอนผมไม่ได้กินคนเดียวเดี๋ยวผมจะส่งให้ครีเอทีฟและน้องๆเราได้ชิมไปพร้อมๆกันว่าความเผ็ดระดับ10มันมากมายขนาดไหน
อ่า อืม
นะถ้างั้นไม่ต้องเสียเวลาแล้วเราลองกันเลยดีกว่านะครับ
ไปครับ
และนี่นะคะ จะส่งน้องชายเข้าไป
ไปดูวิธีการ
ไปดูวิธีการทำน้องชายก็ต้องแบบว่า
ใช่ ซึ่งเขาดีมากนะเขาแบบว่าสะอาดสะอ้านมากเขาแบบให้เราคลุมหัวก่อน
ใช่
อันนี้จะเป็นฮอกไกโด ribeye วากิว A4 นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกนะคะ
น้องวีโดนน้องวีโดนแน่นอน
เราเหมือนเรากำลังจะนั่งกินพริกเผายังไงไม่รู้ <laughs> เราจะรอดใช่ไหม
รอดครับ
รอดแหละ
เดี๋ยวแล้วใครจะกินกับพี่ใครจะกิน หน่อยตักซุป
นี่เราจะมาดูความข้นของน้ำกันข้นจ๋าเรียกว่า
คนค่ะ
<laughs> กำลังมาลองดูครับเขาบอกพริกเขาเผ็ดที่สุดในโลกนะ เป็นก้อนเลย มาคำแรกครับทุกคน อยากให้ลิ้นมันรู้ตัวว่ามันเผ็ด ยังไง
อืม
มันมาแล้วมันเริ่มมา
มายัง
มันค่อยๆมาแต่ว่าอย่าไปกลัวนะมันไม่ได้เผ็ดจนขมนะ
มัน
มันอยู่ยาวเหรอครับอยู่นาน มา ความเผ็ดค่อยๆมาตอนแรกกินก็คืออร่อยนะไม่ขมแต่กินแล้วสักก็ไม่เผ็ดเท่าไหร่ครับแต่ว่าต้องกินน้ำตาม
ผมขอท้าคุณ
เป็นอะไรจ๊ะเป็นอะไร
ถ้าคุณกินเมนูนี้แล้วคุณปิดปากได้ คุณเก่ง เหงื่อมา ลำดับสุดท้ายมันจะเป็นน้ำตา
5 minutes later.
อันนี้คือไม่ได้ mock up อะไรนะว่าเหงื่อแบบว่าไหลเต็มหน้าของจริง
เรากินเครื่องหมดแล้วนะ มันหมดไปแล้ว
ถ้ามันเป็นคำสุดท้ายที่เป็น
หมดแล้ว เนื้อหมดแล้วเส้นหมดแล้วผักหมดแล้วเหลือแต่กอง
เหลือพริกอ่ะ
เหลือพริก
พริกอย่างเดียวเรากินพริกเรากินน้ำได้ยัง
กินได้
ต้องพูดชื่อฮะ
ถ้าเกิดนะวีพูดชื่อร้านถูกเดี๋ยวให้น้ำ
เทพเจ้าเพอร์ซิอุสตำนานก๋วยเตี๋ยวเรือขุมแม่น้ำเยาซีเหลืองที่ครับผมป้าย ป้าย อยากจะให้หยุดเผ็ดเร็วๆป่ะเรามีวิธีการที่จะทรมานตัวเองด้วยการที่ใช้คำว่ากั้นเผ็ดปิดปากให้มันอุในปากให้สุดๆและน้ำตาคุณจะไหล
โอเคงั้นเรามาดูวิธีการเผ็ดกัน 1 2 3
แล้วก็ถ้าเกิดใครไม่ไหว ให้เตรียมนมไว้ด้วย นะครับก็ใครมีอะไรแนะนำ และนาวีจะไปลองให้คอมเมนต์บอกข้างล่างด้วยว่ามีร้านอะไรก็เดี๋ยวนาวีไปลองกินให้ดูแต่อันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ดักกล้องกินนะก็ระดับความเผ็ดไม่ได้เท่านี้เพราะตอนนี้นาวีจะไป บรรลุแล้ว เพราะฉะนั้นฝากด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะพากินร้านไหนแล้วก็ติดตามกันได้นะครับฝากด้วยนะจ๊ะเติบโตไปด้วยกันนะคะ
โอ้ นาวีคนที่สี่นะ
เพราะก่อนหน้านี้คือกินเนื้อกินเส้น
คนที่สี่ <laughs>
หมดแบบนี้ฮะมีอยู่ครับตั้งแต่เปิดร้านมาก็หลายสิบแล้วแต่ก็มีแค่สี่ท่านที่